أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أرنا الحق الحق وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นโปรแกรมพิเศษที่ไม่ได้นัดหมายกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะส่งเสริมกันนะครับ คือในเรื่องว่าด้วยการอ่านดุอา ในยามที่เรานั้น เดินทาง หรือไป พักพิงในบางพื้นที่ ในสถานที่ที่เป็นป่าเขาในสถานที่ที่เป็นอันตรายต่างๆก็สมควรที่จะปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับพี่น้อง มีหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ระบุเอาไว้พี่น้องนะครับ ซึ่งเป็นหะดีษที่ นะครับ ถูกรายงานมา ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ว่า มันนะซะละมุนัซซิลันซุมมะกาละอะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตามาติมินชัรริมา อะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตามาติมินชัรริมาคอลัก หะดีษบทนี้นะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกล่าวตักเตือนถือได้ว่าเป็นคำตักเตือนพี่น้อง ทำไมเป็นคำตักเตือนเดี๋ยวผมบอกทีหลัง หะดีษบทนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตักเตือนเอาไว้ว่าผู้ใดก็ตาม ที่ไปพำนักอยู่ ในสถานที่หนึ่งสถานที่ใดก็ตาม ที่เป็น บริเวณที่เขาได้เดินทางไปและเขาไปพักพิง จะเป็นต้นไม้ใต้ต้นไม้ บนผืนหญ้า บนหุบเหวหุบเขาอะไรก็ตาม หรือแม้แต่ใต้น้ำตกหรืออะไรต่อมีอะไร นะครับ ให้เขากล่าวด้วยว่าท่านรอซูลสอนต่อให้เขากล่าวด้วยว่านะ อะอูซุ บิกะลิมาติลลาฮิตตามาติ นะดุอาบทนี้หมายถึงโอ้อัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครองจาก ด้วยกับพจนาถอันสมบูรณ์แบบของพระองค์ด้วย มินชัรริมาคอลัก มินชัรริมาคอลัก ให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย ทุกๆประเภททุกๆชนิดที่พระองค์ได้ทรงสร้างเอาไว้ หะดีษบทนี้ยิ่งใหญ่นะพี่น้อง ยิ่งใหญ่แล้วไม่ควรจะละเลย มีซอฮาบะห์บางท่านเนี่ยพี่น้อง เท่าที่เราสังเกตจากสายรายงานแล้วก็การบอกเล่า เราได้ค้นพบว่า ซอฮาบะห์บางท่านเนี่ยได้รับการถ่ายทอดไปแล้วจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ปรากฏว่า ท่านรอซูลนะครับพี่น้องแต่ปรากฏว่าท่านรอซูลนั้นขออภัยนะครับแต่ปรากฏว่าซอฮาบะห์ท่าน นั้นเนี่ยเขาไปนั่งในบางพื้นที่ที่เป็นสถานที่เดินทาง จะเป็นตามต้นไม้ นะครับตามเนินเขาอะไรต่างๆตามพุ่มไม้ ตามใบหญ้า ดอกไม้ใบหญ้าที่เป็นลักษณะของพื้นที่ที่สามารถนั่งได้ นะครับ เขาไปนั่ง ปรากฏว่าก็ถูกแมงป่องกัดพี่น้อง ถูกแมงป่องทำร้ายก็เกิดอันตรายขึ้น รอซูลก็มาหาเขาและบอกกับเขาว่ายังไงพี่น้องท่านรอซูลบอกกับเขาว่า นี่ถ้าเจ้าเนี่ยได้อ่านในสิ่งที่ ข้าได้สอนเอาไว้ก็คืออะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมิชัรริมา คอลักถ้าที่อ่านตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้านั้นได้พ้นจากอันตรายต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากหมู่จิน จากมนุษย์หรือแม้แต่สรรพสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งชั่วร้ายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างเอาไว้ บทดุอาบทนี้ยิ่งใหญ่พี่น้องอย่าละเลยกันในขณะที่เราเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆมากมายนะครับ ในขณะที่เราเดินทางไปในพื้นที่ท้องทุ่งนา พื้นที่ที่ดูแล้วนั่งได้นะแต่ว่าเราอาจจะ ไม่รู้ว่ามีซุนนะห์ตรงนี้หรือแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงนี้ให้ปฏิบัติตามนะครับก็พยายามที่จะ ตัตบีกนะปฏิบัติตามดำเนินตามและก็สถาปนาตัวเราให้อยู่ในร่องรอย รูปแบบฉบับที่ท่านรอซูลได้ดำเนินเอาไว้นะครับทีนี้หะดีษบทนี้พี่น้อง อย่าเพิ่งไปไหนนะมีข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางอีกมากมายนะครับที่ผมจะมาสาธยายให้พี่น้องได้เข้าใจกันไม่ใช่แค่หะดีษบทนี้หรือว่าดุอาบทนี้บทเดียวนะครับส่วนเรื่องของตัวบทดุอาคำอ่านและคำแปลเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะส่งให้กับพี่น้องพี่น้องก็ขอเข้ามาเดี๋ยวผมส่งข้อความให้นะครับเป็นหรือว่าเป็นในแชทนี้ก็ได้นะครับเป็นคำอ่านหรืออะไรนะครับ ในหะดีษเมื่อสักครู่หรือว่าดุอาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับพี่น้อง นักวิชาการนะครับนักวิชาการ ก็คือท่านอิหม่ามอันนะวะวีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา อันนะวะวีอัชชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาอิหม่ามนะวะวีนะครับ เราก็รู้จักกันดีท่านอิหม่ามนะวะวีนะครับท่านบอกว่านะ วะกีลัลมุรอดูบิลกะลิมาติฮุนาอัลกุรอาน นะเราจะขอดุอาเนี่ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่า ความหมายของดุอาเนี่ยมันเป็นแบบนี้และถ้าความหมายมันยังไม่ชัดเจนพอเราก็มาดูซิว่านักวิชาการเขาชี้แจงว่ายังไงไอ้คำว่า บิกาลิมาติลลาฮิอัตตามาติตรงนี้เนี่ยนะด้วยกับพจนาถพระพจนาถอันสมบูรณ์แบบของพระองค์ตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรกันนะครับ ก็ท่านอิหม่ามนะวะวีรอฮิมุลลอฮุตะอาลาก็บอกว่านะ หมายถึงกุรอานนั่นเอง นะ หมายถึงกุรอานนั่นเอง นะฮุนาอัลกุรอาน อินตะฮะนะ ก็เป็นคำอธิบายของท่านเชค ขออภัยนะครับของท่านอิหม่ามอันนะวะวีอัชชาฟิอีรอฮิมุลลอฮุตะอาลา เช่นเดียวกันในหนังสือ ในตำราเล่มหนึ่งเป็นตำราที่อธิบายหนังสืออัลมุวัตตะนะอัลมุวัตตะ มุวัตตะเนี่ยพี่น้องในสายมัซฮับชาฟีอีนี่ก็รู้จักกันดีนะว่าเล่มไหนนะ วะฟัสซร ซัรกานีฟีชัรฮิลมุวัตตะ อีวะฆอยริฮิอัลกะลิมาตุบิลอัสมาอิลฮุสนาวัศซิฟาติอัลอุลาวะบิลกุตุบิลมุนัซซะละติมินอินดิลลาห์นะครับนักวิชาการก็อธิบายเพิ่มเติมว่าเกี่ยวกับการ ขอดุอาเมื่อสักครู่เนี่ยในบทเมื่อสักครู่เนี่ย นะ พจนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้เนี่ยนะครับก็หมายถึง ในหนังสือมุวัตตอเขาอธิบายเพิ่มเติมว่าหมายถึง ซิฟัตของอัลลอฮ์แล้วก็ นะพระนามของอัลลอฮ์ นะทั้งหลาย และเช่นเดียวกัน บรรดาคัมภีร์ต่างๆทุกๆคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานมานะได้ทรงประทานมา ทีนี้เราได้เรียนรู้ตรงนี้ไปพี่น้องเราได้อะไร สิ่งที่เราได้นะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน พี่น้องสงสัยไหมว่าการสาบานต่อ อย่าเสียงดังนะหลานนะขอมาอัพนะครับ พี่น้องสงสัยไหมการที่เราเนี่ยขอ การสาบานเราพูดสาบานว่าวัลลอฮ์ แต่พี่น้องบางคนในเครือในสังคมที่เรารู้จัก เราได้ยินเขาว่าเขาเนี่ยเอากุรอานกันมาใช่ไหมพี่น้องเขาหยิบกุรอานกันมา เขาหยิบพระมหาคัมภีร์กุรอานกันมา หรือว่ากะลามุลลอฮ์พระดำรัสพจนาหรือคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หยิบมาแล้วเขาว่าไงต่อ เอ็งเนี่ยโกหกนะ เอ็งกล้าไหมในการที่จะสาบานต่อหน้ากุรอาน กล้าไหม นี่คือสิ่งที่เราได้พี่น้อง ในดุอาเมื่อสักครู่เนี่ยเขาสอนให้เราขอ ความคุ้มครองจากอัลลอฮ์อัลอิสติอานะ บิกิลมะติลลาฮิวะซิฟาติฮิลอุลา จาก คุณลักษณะที่สวยงามที่งดงามที่สมบูรณ์แบบที่สูงส่งและพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สูงส่งสวยงามสมบูรณ์แบบ และก็ ให้เราไปขอจาก ดำรัสของอัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์ อะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามมาติมินชัรริมา คอลักโอ้อัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครองด้วยกับ บีตรงนี้ด้วยกับกะลิมาติฮิ บิกะลิมาติลลาฮิตตามาติด้วยขออภัยนะครับด้วยกับ พจนาตรงนี้ก็คือกุรอานที่อุลามะได้อธิบายไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับที่ผมได้หยิบยกมา หมายถึงกุรอานหมายถึงอินญีลหมายถึงเตารอตนี่คือลักษณะที่ว่าเรา ไปขอจากกุรอานเพราะกุรอานคืออะไรพี่น้อง นักวิชาการบางท่านได้อธิบายเพิ่มเติมว่ากุรอานเนี่ย มันคือสิ่งที่เราสามารถขอความคุ้มครองได้เพราะอะไรเพราะกุรอานนั้นคือ กะลามุลลอฮ์ คำดำรัสคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คืออัลลอฮ์นั่นเองก็คืออัลลอฮ์นั่นเองนะครับ ดังนั้นก็ความสงสัยของพี่น้องก็ผมคาดว่าจะเป็นการขจัด ไปกับความเข้าใจพี่น้องบางท่านอาจจะเข้าใจว่าขอดุอาขออภัยนะครับขอ ในการพูดคุยกัน แล้ววัลลอฮ์ ฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์บางคนบอกฉันขอสาบานด้วยกับกุรอาน สามารถทำได้นะครับสามารถทำได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ อยู่ในส่วนของว่าคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันสื่อไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตรงนั่นเองนะครับ ทีนี้พี่น้องมีรายละเอียดอื่นๆนะครับที่เราจะพูดคุยกันนะครับที่เราจะพูดคุยกัน คือเรื่องว่าด้วยการที่เรานั้น นะการขับขี่ยานพาหนะดุอาอะไรยังไงตรงนี้คงไม่จำเป็นต้องสอนแล้วนะครับพี่น้องทุกท่านก็ทราบกันดีนะครับแต่ในสิ่งที่เป็นซุนนะห์ต่างๆนะอิฮยาอุสซุนนะห์การที่เราจะมาฟื้นฟูในสิ่งที่เป็นแบบฉบับของท่านรอซูลที่มันอาจจะเลือนหายไปแล้วก็ไม่ได้ ถูกปฏิบัติขึ้นกันในสังคมตรงนี้เราเองก็อยากจะมาฟื้นฟูนะครับแล้วก็มาให้พี่น้องได้รับรู้ปฏิบัติตามกันนะครับ ในเรื่องดังกล่าวนะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน สำหรับการที่เราเนี่ยนะครับ เมื่อเราจะเดินจะเหิน จะทำอะไรก็ตามมีซุนนะห์มากมายพี่น้องที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ นะครับเมื่อ เราเนี่ย เดินขึ้นหุบเหวเดินขึ้นภูผาหมายขึ้นเขานั่นแหละหมายถึงขึ้นเขานั่นแหละนะครับขึ้นภูเขาเนี่ย หรือว่าลงต่ำ ที่ลาดชันก็ลงไป พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดรู้กันดีนะครับผมเองก็ไม่ได้ผ่านลักษณะตรงนั้นมา บ่อยนะครับคือลักษณะว่า พื้นทางเนินทางมันขึ้นไปมันดิ่งขึ้นไปมันลงอย่างเงี้ยนะมีซุนนะห์ให้เราอ่านนะครับในขณะเราขึ้นรถขึ้นราแล้วเราต้องอ่านอะไรบ้างเนี่ยนะครับ มีรายงานมาพี่น้องกานะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะจุยูชุฮุอิซา อะลาวู นะอิซาอะลาวูอัสซะนายากับบรูวะอิซาฮะบะตูซับบะฮูนะครับ ท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุรายงานว่าปรากฏว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ พร้อมกับบรรดาทหาร ในขณะที่นบีจะไปออกรบเนี่ยนะครับ พร้อมกับบรรดาทหารมุสลิมีนเนี่ย เมื่อทั้งนบีเองและทหารของท่านนบีเนี่ยนะครับ ขึ้นสู่เนินเขานะเนินเขา หรือในสิ่งที่มันเป็นเนินสูงขึ้นไปเนี่ยเนินชันลาดชันขึ้นไปเนี่ยนะครับ เขาจะกล่าวว่า เขาจะใช้คำถ้อยคำอัตตักบีรนะครับถ้อยคำอัตตักบีรขึ้นแล้วกล่าวอัตตักบีรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรนะครับก็กล่าวอัลลอฮุอักบัรขึ้นกันไป เวลาพวกเขาจะลง จากพื้นที่ลาดชันนะเขาจะลงมานะ หรือว่าเป็นหุบเขาเนี่ยเขาจะกล่าวตัสบีฮ์ นะซุบฮานัลลอฮ์ กล่าวซุบฮานัลลอฮ์นะครับพี่น้องลักษณะการกล่าวเนี่ยผมแนะนำนิดนึง นะอันนี้เป็นสิ่งที่อยู่นอกตำรา แต่มันเป็นสิ่งที่ควรจะส่งเสริมกันเพราะบางทีอาจจะเป็นลักษณะการ emotion มากเกินไป เราเวลาอยู่คนเดียว หรืออยู่กันหลายคนนะ มันไม่จำเป็นนะพี่น้องที่เราจะ ขึ้น ด้านบนแล้วก็ลงด้านล่างเนี่ยแล้วอยากจะทำตามซุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเราไปกล่าวกันอัลลอฮุอักบัร ดังๆเลยแบบนี้เนี่ยพี่น้องเป็นสิ่งที่ไม่สมควรจะกระทำนะครับ ก็มันเป็นเรื่องของมารยาทการใช้ พื้นที่สาธารณะ เราอาจจะไปรบกวนชาวบ้านที่อยู่ข้างๆรบกวนสิงสาราสัตว์เกิดการตกใจ นะ สัตว์นี่วิ่งกันอยู่ในป่าเขากระโดดมาอยู่บนถนนนี่ชนกันเละเทะเลย ก็เป็นสิ่งที่คือจะกล่าวอัลลอฮฺอักบัรหรืออะไรกันเนี่ยก็อย่าให้มันเป็นลักษณะการ emotion หรือว่าเป็นการ ลักษณะว่าฉันเนี่ยมีอารมณ์ร่วมอย่างมากเลยกล่าวให้ดังๆไปเลยให้ลั่นทุ่งไปเลย นะ ก็ให้มันกล่าวแบบพอดีพอดีนะครับพี่น้องก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่พอเพียงแล้วนะครับพอเพียงแล้ว หรือขึ้นเขาลงเขาขึ้นเหวลงห้วยอะไรก็อัลลอฮฺอักบัร เบาๆนะครับเป็นซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาระบุใช่ไหมพี่น้องว่าท่านรอซูลเนี่ยเหมือนจะออกไปรบพร้อมกับบรรดาทหารมุสลิมีน ใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่น้องอุลามะไม่ได้เจาะจงไม่ได้มาอธิบายเพิ่มเติมว่าคือมันเฉพาะการที่เราไปออกรบเท่านั้นถึงจะกล่าวสิ่งเหล่านี้ได้ในขณะขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยไม่จำเป็นนะครับแต่หมายความว่าสามารถกล่าวได้ในทุกๆขณะที่เราเดินทางนะครับถือเป็นซุนนะห์และเราจะได้ผลบุญอันมหาศาล นะครับในการตามแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงนี้นะครับทีนี้พี่น้อง เป้าหมายหลักของเราในวันนี้พี่น้องเป้าหมายหลักของเราเนี่ยผมอยากจะมาถ่ายทอดไอ้เรื่องว่าด้วยการกล่าวดุอาว่าอะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตามาติมิชัรริมา คอลักดุอาบทนี้ควรจะมารณรงค์กันส่งเสริมกันแล้วก็มาอิฮยะมาฟื้นฟูกันให้เกิดความเข้าใจแล้วก็การปฏิบัติ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เลือนลางหายไปพอสมควรพี่น้องก็อาจจะไม่ได้ปฏิบัติกันมากมายนะครับ อันนี้เป็นเป้าหมายหลักเราแต่เป้าหมายแต่ประเด็นเสริมๆเนี่ยก็มีอยู่พอสมควรนะครับ มีอยู่พอสมควรประเด็นเสริมอีกประเด็นหนึ่งพี่น้องประเด็นเสริมอีกประเด็นหนึ่ง พี่น้องทราบไหม ในขณะที่ บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เดินทาง และ พาหนะที่เขาได้ขับขี่ จะเป็นสิงสาราสัตว์หรือนะครับ ยานก็ตามยานยนต์ยานพาหนะก็ตาม มันเกิดสะดุดขึ้น เกิดบกพร่องขึ้นติดติดขัดขัดคึกคึกคึกคักคึกคัก พี่น้องทราบไหมว่าเรื่องนี้มีซุนนะห์ให้เรากล่าวว่าอะไรในขณะที่ยานพาหนะของเรานั้นเกิดสะดุดขึ้นพี่น้องทราบไหมครับ มีซุนนะห์พี่น้องให้เรากล่าวบิสมิลลาห์ อันนี้เป็นซุนนะห์ตรงๆไม่ใช่ลักษณะว่า ฉันอยากจะกล่าวบิสมิลลาห์ ฉันกล่าวได้ตลอดเวลาเพราะว่ามันมีหะดีษของท่านรอซูลได้รายงานมาว่าการงานหนึ่งการงานใดก็ตามที่ไม่มีการกล่าวว่าบิสมิลลาห์นั้นไม่ถือว่ามีบารอกัตนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับหะดีษบทดังกล่าวนะครับ แต่อันนี้เป็นหะดีษโดยตรงที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับ ซึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่านะครับ บิสมิลลาห์นะหะดีษบทนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่รายงานนะครับ ขออภัยนะครับเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับ บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดแล้วก็ในซอฮีฮ์สุนันอบีดาวูดนะครับ ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดานักวิชาการในสายหะดีษเขาก็ได้ถ่ายทอดมาให้เราได้รับทราบว่าท่านรอซูลเนี่ยเมื่อยานพาหนะหรือว่า จะเป็นสิงสาราสัตว์ที่เป็น เขาเรียกว่าเราไปขี่มันไปใช้มันเป็นเป็นเครื่องมือในการเดินทางเนี่ย ก็มีซุนนะห์ให้เรากล่าวเมื่อมันติดขัดนะครับ ขาวัวขาควายขาลาขาอูฐอาจจะไปสะดุดก้อนหินอาจจะเกือบจะล้มละมีซุนนะห์ให้กล่าวบิสมิลลาห์ ขับรถขับราอยู่นะครับ ก้อนหินลูกใหญ่เลยหรือล้อของเราเนี่ยไปสะดุดกับฟุตบาท ไปชนกับฟุตบาทในขณะที่เลี้ยว นะหรือก้อนหินอะไรก็ตามมีซุนนะห์ให้กล่าวนะครับเป็นซุนนะห์แท้ๆเลยที่ไม่ ที่สนับสนุนให้เราได้ปฏิบัติตามนะครับด้วยกับคำว่าบิสมิลลาห์นะครับ ก็พี่น้องครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่ผมอยากจะมา บอกเล่ากันนะครับดังนั้นพี่น้องอย่าลืมในการที่จะ เมื่อฉันเนี่ยได้เดินทางนะครับเมื่อฉันเนี่ยได้เดินทางจะใกล้จะไกลขนาดไหนก็ตามคำว่าเดินทางพี่น้องคำว่าเดินทางเนี่ย คำว่าเดินทางเนี่ยมันมีหลายนัยยะและมีหลายมิติ เมื่อเราได้สังเกตดูแล้วพี่น้องเมื่อเราได้สังเกตดูแล้ว การเดินทางบางอย่างก็สามารถในการที่จะย่อ นะกอซอรวันญะมะการย่อการรวม ละหมาดได้ใช่ไหมครับ แต่ในเรื่องการเดินทางแบบ ลักษณะที่ผมนำมาพูดเนี่ยมันไม่ใช่การเดินทาง ที่เจาะจงไปอยู่ในลักษณะว่าเดินทาง สั้น หรือว่ายาวแต่หมายรวมถึงทุกๆลักษณะการเดินทาง และเน้นย้ำกัน ไอ้เรื่องบิสมิลลาห์ เมื่อยานพาหนะเกิดสะดุดขึ้นหรือ ดุอาบางบทที่เพิ่มเติมไปเมื่อสักครู่เนี่ย ไม่มีอันไหนสำคัญมากไปกว่าการที่เราจะต้องอ่านว่าอาอูดุบิกาลิมาติลลาฮิอัตตามาติมิชัรริมาคอลัก โอ้อัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครอง ด้วยกับพระพจนาถของอัลลอฮ์หรือหมายถึงกุรอาน หมายถึงซิฟัตหมายถึงอัสมาของอัลลอฮ์ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ด้วยกับพจนาถด้วยกับซิฟัตด้วยกับอัสมาของอัลลอฮ์เนี่ยให้พ้นจาก ความชั่วร้ายทุกๆอย่างทุกๆลักษณะรูปแบบที่อัลลอฮ์ได้สร้างขึ้นมาพี่น้องดุอาบทนี้ยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มาก ดุอาบทนี้นะครับนักวิชาการหลายท่านก็ได้พูดคุยกันอย่างมากมายไปในวงกว้างนะครับ ดุอาบทนี้เนี่ย ถ้าจะถามว่าเราสามารถใช้มันในขณะที่เรา เห็นว่าพี่น้องมุสลิมบางท่านถูกยินเข้า หรือว่าเห็นว่าตัวเราเนี่ยกำลังถูกยินเล่นงาน หรือ มีแบบว่าสัตว์ร้ายอยู่ ต่อหน้าเรา เราสามารถอ่านได้ไหม อันนี้ไม่ใช่ลักษณะการขอความคุ้มครองนะครับแต่นี่เป็นลักษณะการขอการป้องกันโดยตรงเพราะมันเกิดขึ้นแล้ว นะครับที่เราเรียนรู้ไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือการป้องกัน ก่อนที่มันจะเกิดภัยขึ้นแต่นี่ถ้าเกิดภัยขึ้นแล้วเราอ่านได้ไหม คำตอบคืออ่านได้นะครับ ในขณะที่เราเห็นใครโดนยินเข้าเนี่ยนะครับนอกจากอายะกุรซีแล้ว นอกจากซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ที่เราจะเปิดในบ้านในสถานที่ที่มียินอยู่มากมายเนี่ยเพื่อขับไล่มันออกไปจากตัวผู้ที่ถูกเข้าหรือพื้นที่ที่มันอาศัยอยู่นอกจากสิ่งเหล่านั้นแล้วที่เป็นซุนนะห์เนี่ยสามารถอ่านดุอาบทนี้ได้จำเอาไว้พี่น้องถ้าพี่น้องยังไม่ได้ท่องจำผมแนะนำให้ท่องจำ อะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามมาติมิชัรริมาคอลักดุอาบทนี้ เปรียบเสมือนกับอายะกุรอานที่ควรจะท่องจำอายะกุรอานที่เราท่องจำเพื่อที่จะป้องกันจากดัจญาล อายะนี้ เช่นเดียวกันสมควรที่จะท่องขออภัยนะครับดุอาบทที่สอนไปเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเน้นย้ำกันเนี่ย เช่นเดียวกัน สมควรจะท่องจำเหมือนอายะกุรซี ที่เราท่องจำเพื่อที่จะปลดเป่าหรือป้องกันเราจากภัยต่างๆที่เป็นการสรรสร้างของอัลลอฮ์เช่นเดียวกันดุอาบทนี้พี่น้องที่ผมได้สอนไปเนี่ยเป็นสิ่งที่สมควรจะปฏิบัติและท่องจำกันให้ขึ้นใจนะครับเพราะว่ามันเป็นดุอาที่ไม่ยากเกินไป นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูและ จากการวิเคราะห์ถึงสภาพความสามารถของพี่น้องเนี่ยในระดับว่าถ้าไม่ได้ภาษาอาหรับหรือว่า อ่านแบบสเต็ปแบบนี้เนี่ยมันอยู่ในลักษณะว่า พี่น้องรับได้ไหมยังไงเพราะดุอาบางบทเนี่ยผมจะไม่เอามาสอนหรอกพี่น้องถ้ามันยากเกินไป ถ้ามันใช้เวลาท่องยาวเหลือเกินเว้ย มันต้องสัก3หน้ากระดาษอย่างนี้จะไปไหวท่องเหรอพี่น้องนะบางทีดุอายาวๆเนี่ย นะอันนี้ก็จะต้องเป็นสิ่งที่ ยกยอดไปในคราวหลังนะครับแล้วแต่โอกาสที่เราจะมาพูดคุยกันแต่อันนี้เป็นสิ่งที่ง่ายๆถ่ายทอดกันอย่าลืมซุนนะห์ตรงนี้ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกเอาไว้อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮะฟัตตะบิอูนี ยุฮิบกุมุลลอฮะวะยัฆฟิรุละกุมซุนูบะกุมนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ในการตามแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านบอกอัลลอฮฺทรงบอกว่า จงกล่าวเถิดถ้าพวกเจ้านั้นรักอัลลอฮ์ก็จงปฏิบัติตามฉันเสียหมายถึงปฏิบัติตามท่านนบีก็จงปฏิบัติตามฉันเสีย และอัลลอฮ์จะรักพวกเจ้า และให้อภัยในบาปกรรมที่พวกเจ้าได้ก่อเอาไว้นะครับ ฝากกันในช่วงท้ายนี้และหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับและต่อตัวผู้พูดเองนะครับ เช่นเดียวกันพี่น้องอย่าลืมดุอาให้ฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นในสังคมในเวลานี้ได้ ลางหายไป เป็นไปได้ผมไม่ชอบความแตกแยกเป็นไปได้ผมอยากจะให้สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นความเป็นปึกแผ่นการรอมชอมกันการสมัครสมานสามัคคี นะครับที่เคยเกิดขึ้นนั้นกลับมานะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้ามันกลับมาไม่ได้ที่สำคัญที่สุดขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ขจัดบรรดาผู้ที่ไม่มีจิตใจอัน บริสุทธิ์ต่อศาสนานี้ขจัดบรรดาผู้ที่ เป็นปฏิปักษ์ต่อบรรดานักวิชาการที่เผยแพร่ศาสนาอย่างบริสุทธิ์ใจ และขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บรรดานักวิชาการที่ยืนหยัด และ พยายามที่จะฟื้นฟูแนวทางของท่านรอซูลฟื้นฟูเตาฮีดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มั่นคงยืนหยัดยืนยงตลอดไปนะครับ ตราบสิ้นลมหายใจนะครับ ก็ขอให้ทั้งตัวผมเองและก็พี่น้องทุกท่านในสังคมนะครับดุอาบทนี้นะครับ วะอาคิรุดะอวานะวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายวมิดดีน วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์